สวัสดีครับสวนบ้านน้อยครับผม วันนี้จะพามาดูมะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ พอสุกแล้วลูกเขาจะออกสีแดง นะครับแดงแดงม่วงๆนะครับ ลูกก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เคยทำได้ ลูกหนึ่ง1ขีด นะครับ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 12 ถึง 15 ลูกต่อกิโลนะครับผม อันนี้คือลักษณะของ สายพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ นี่ครับลักษณะกิ่งก้านนะครับ กิ่งก้านก็จะประมาณนี้ นะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งนะครับผม ลักษณะการติดลูก ก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้าง ดกแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าจะเลี้ยง ถ้าจะปลูกขายผลเนี่ยก็น่าจะเป็นแนะนำพันธุ์นี้ครับ เพราะว่าลูกใหญ่ นะครับเนี่ยลักษณะการติดลูกก็ค่อนข้างดีนะครับผม ส่วนการปลูกของที่นี่ก็เหมือนเดิมครับ ปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับ เพื่อการจัดการ อะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างดี นะครับ ของผมนี่บังเอิญว่าไม่ได้จัดทรงพุ่มตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็เลยปล่อย นะครับ นี่นะครับ สีประมาณนี้ก็ จะยังไม่สุกดีนะครับ ยังไม่ฉ่ำนะครับ มัน จะติดฝาดอยู่นิดนึงนะครับ ต้องให้ฉ่ำกว่านี้สักวันถึง2วันนะครับ มาดูลักษณะสีที่ต้องเริ่มห่อนะครับ ลูกด้านบนนะครับ จะเป็นลูกที่ เราต้องเริ่มห่อแล้วฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อ จะมีนก แอบมากินนะครับผม พอห่อลูกประมาณด้านบนนะครับ จะเป็นสีประมาณลูกด้านล่างเนี่ยก็ประมาณสัก2วัน ถึง3วันนะครับ พอห่อเสร็จปุ๊บ 2-3 วัน แล้วก็เก็บได้เลย นะครับ นี่คือสายพันธุ์ แบล็คแจ็ค นะครับ